ไปเลยครับ ใครจะขึ้นก่อนบ้าง หนึ่งจองจ้ามาวันนี้คาเฟ่ที่เราจะไปมีน้ำหญ้าๆเยอะเนาะมาว่าต้องมียุงเยอะแน่ๆเลย เดี๋ยววันนี้เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ใช้ตัวกันยุงเนาะจากของ Bebe Ploen นะป๊าป๊าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เรียกว่าปลอดภัยกับมิกกี้มินนี่แน่ๆเลย สเปรย์ไว้ทีนึงอะ อยู่ได้ยาวถึง 6 ชั่วโมงเลย วันนี้เราออกมากันตลอดบ่าย รับรองว่าป้องกันได้ ตลอดทริปของเราแน่นอนใช่ไหมลูก ตัวนี้มิกกี้มินนี่ใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะป๊าป๊าไม่เคยแพ้เลยด้วย Bebe Ploen นะ มีสารสกัดจากเจอราเนียม ซึ่งเป็นตัวที่ยุงอ่ะไม่ชอบเลย ปกป้องยุงมั่นใจได้ 100% เลยนะคะ
ตามด้วย Bebe Ploen Organic บัคบาล์มเป็นบาล์มสูตรอ่อนโยน ลดอาการคัน รอยดำจากยุงหรือแมลงกัดต่อยได้ดีเลยค่ะ แถมยังช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวเจ้าแฝดได้ด้วย เรียกว่าเป็นคู่หูดูโอที่มัมมี่ต้องพกติดตัวไปด้วยตลอดค่ะ ไม่ว่าจะยุงหรือแมลงไหนๆ เจ้าแฝดก็ปลอดภัยไร้กังวล